กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation ทุกท่านนะฮะวันนี้เจอกับผม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะฮะ เอ็ม พี ไฟว์ นี่วันนี้ผมมาทำอะไรฮะวันนี้จะมารีวิวปืนใหม่ฮะที่เพิ่งอัปเดตมาหลายหลายวันละเนี่ยเป็น QBZ เนี่ยเก้าห้านั่นเองปืนนี้มีจุดเด่น แล้วดียังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าผมนี่ถืออยู่แล้วฮะปืนนี้มาดูฮะ เอ่อองค์โดยรวมของปืนว่าเป็นยังไงมั่งฮะ ต้องบอกว่าปืนนี้คล้ายๆกับฟาร์มัสนะแต่ถ้ามองไม่ดีเนี่ยจะเหมือน เอ เอ มากกว่าปืนลูกซองนะปืนนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถใส่เก็บเสียงได้ด้วยนะฮะใส่ เอ่อไฟฉายชุดแต่งไฟฉายเลเซอร์นะไม่ว่าจะเป็น forward ก็ใส่ได้ที่จับ แล้วก็ใส่ scope ได้ด้วยส่วน เอ่อลูกกระสุนนะแม็กที่ใส่ได้ก็มีหกสิบ สี่สิบห้า สามสิบนะฮะสี่แม็กนั่นเอง ปืนนี้จัดว่าเป็นปืนที่ดียังไงฮะจุดเด่นของมันคือเป็นปืนที่นิ่งฮะแล้วเร็วนะมาดูกันฮะว่าแรงถีบเนี่ยของมันเป็นยังไงฮะแบบออโต้นะครับ แบบผมจะไม่ดึงมือกลับนะฮะปล่อยให้มันถีบไปกดค้างนะฮะห้าสักห้าสิบลูก นี่ฮะเห็นว่าฮะว่าแรงถีบขึ้นช้ามากแต่ถ้าผมกดค้างแล้วผมบังคับเมาส์เนี่ยปืนมันจะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ จะจัดว่านิ่งมากนะสำหรับเอ่อ QBZ นะแล้วดูถ้าผมโยกไปด้วย แล้วยิงนะเราดูว่าความแม่นมันจะเป็นแบบไหน นี่ฮะ แม่นนะจัดว่าแม่นแล้วดูสามนัดสามนัดแบบกด double click รัวๆเลยฮะ ถือว่ารัวมากฮะแล้วแบบสามนัดธรรมดา หนึ่งนัด หนึ่งนัดนี่แบบไม่ต้องสืบครับโดนทุกดอก สำหรับ QBZ นะปืนนี้ จัดว่าเป็นปืนที่ดีทีเดียวฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่มีปืนเอ่อ QBZ อยู่แล้วเนี่ยครับคุณเก็บไว้ในสต็อกเนี่ย ผมว่าราคาน่าจะแพงน่าดูครับเพราะว่าโหด้วยประสิทธิภาพของปืนเนี่ยขนาดนี้ แล้วถ้าเราเล่นเซียนด้วยแล้วรู้มุมมุมจังหวะบวกด้วยผมว่า QBZ เนี่ยฮะเอาไปใช้ในเมืองหรือว่า เขาเรียกว่าไปดวลกับ sniper ได้สบายฮะสำหรับปืนนี้ก็วันนี้ก็ขอจบรีวิวครับปืนใหม่ฮะล่าสุดของทางเซิร์ฟเวอร์เรา QBZ เก้าสิบห้า วันนี้ครับผม เอ็ม ซี เอ็กซ์ เอ็ม พี ไฟว์ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะดูว่าจะรีวิวปืนอะไรวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Come and get it. Come and get it.